เปลี่ยนกระถางต้น เงินไหลมาด่างเหลืองกันนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าน้องเริ่มโตเลื้อยเลื้อยแล้วนะคะอันนี้ตัดไปชำแล้ว ก็เลยจะย้ายลงในตะเข่งนะคะ วันนี้จะเอาลงเข่งนะคะ เดียวกันเลยประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะคะ อันนี้เป็นเข่งที่ สั่งมาใช้ งานไปแล้วนะคะ อันนี้เอามาใช้ใหม่อีกรอบนะคะ เพราะว่าหลังจากทดลอง ปลูกในเข่งแล้วรู้สึกว่าต้นไม้งามนะคะ ต้นไม้สวยนะคะ ก็เลย จะเอาลงด้วยกันเลยนะคะทีเนี้ย เอาดินใส่ในเข่งก่อนนะคะ สักครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นดิน สูตรไม้ด่างนะคะ ที่เคยลงไว้นะคะ เพื่อนๆก็ลองทดลองใช้ดูนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอา เนี่ยค่ะ ดินเดิมเขาแบบแน่นมากนะคะเนี่ยค่ะถ้าไม่มีกาบสัตว์ดินมันมันจะแข็งนะคะ รากต้นไม้จะเดินไม่ค่อยดีนะคะอันนี้ตอนนั้นลองชำแบบใช้ดินก้ามปูโดยโดยไม่ผสมอะไรเลยนะคะ ดินก็จะแข็งแต่ว่าต้นไม้ก็สีสวยนะคะเพราะมันได้รับประโยชน์จากใบก้ามปู ก็จะวางอย่างนี้เลย ก็จะเผื่อสัก สักประมาณนิ้วหนึ่งนะคะจากนี้เพราะว่าเวลา ต่อไปเราจะเติมปุ๋ยหรืออะไรโรยรอบแบบนี้นะคะ ส่วนกระถางนี้ตอนนั้นตอนชำเป็นสูตร ผสมเพอร์ไลท์นะคะก็ รู้สึกว่ารากเดินดีนะคะเห็นไหมคะรากจะเดินดีกว่ากระถางแรกเนาะนะคะ รากเยอะมากค่อยๆดึงนะคะ รากก็จะเยอะเพื่อนๆก็ลอง เอามาผสมลองดูนะคะเพอร์ไลท์นะคะ รากจะเดินดี กระถางนี้ก็ผสมเพอร์ไลท์ด้วยนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆสังเกตว่ารากจะเดินดีกว่ากระถางแรกเนาะที่ที่ไม่ผสมเลย เป็นอันเรียบร้อยนะคะปลูก ลงตะเข่งนะคะ อ่าอย่างอันนี้ตระกูลบอนนะ น้องก็จะโตไวนะคะถ้าเราเอาลงเอาลงเข่งรากเขาจะเดินดีค่ะ น่า ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะปลูกได้เยอะต้นไม้ก็จะโตไวด้วย เพื่อนๆก็ลองเปลี่ยนมาใช้เป็นตะกร้าดูนะคะ